คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมยากูซ่านั่นเอง เออ เกมเก่ายังไม่หายเจ็บนะ ปลาฉลามเกมใหม่มาอีกแล้ว ยากูซ่านะดูซิวันนี้จะเป็นยังไงนะ โอเคเรามาไล่ bet กันเลย วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ แปดพันสามร้อย นะทุกคน เออ มา มาดูกัน มาดูกันพร้อมกันเลยทุกคน ทุกคนใครเล่นแล้วบ้างนะเกมใหม่นะ โอ้โห ใครแตกบอกแนทหน่อยนะ เกมใหม่ได้ข่าวมาว่ามันดูดเก่งนะคะ เกมออกมาใหม่ๆเนี่ยดูดเก่งมากเลย โอเค เปิดเทอร์โบไปด้วยเลยค่ะ เออ รายจ่ายง่ายๆเลยเกมนี้ ตอนแรกแนทเข้าใจว่ารายจ่ายมันประมาณว่าซ้ายไปขวาใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่นะ เป็น มันเป็นสี่ตัวติดกันนะคะ ถึงจะจ่ายนะ แล้วมันจะเก็บตัวคูณมาด้านล่างนะทุกคน ถ้ามีการจ่ายนี่ไง มันจะเก็บตัวคูณมาด้านล่าง คูณไปเรื่อยๆนะทุกคน อาต้องอาศัยให้มันแบบ จ่ายเรื่อยๆ เออ โอเค scatter ลงสามตัวนะ เกมนี้ถึงจะเข้า free game นะคะ โอเค สวย เปลี่ยนเป็น Y เออ Y อย่างนี้สวยค่ะ สวยมาก นี่ไงมันจะเพิ่มตัวคูณนะทุกคน เป็นคูณสองแล้ว โอเค อันนี้จ่าย หน้ากากจ่ายต่อ สวยมาก คูณเท่าไหร่แล้ว โอเค ได้มาร้อยยี่สิบ เออ มันเป็นจังซี่นะ โอ้โห ทุกคน ทุกคนจำเกมปลาฉลามได้ไหมคะ โอ้ ตั้งแต่มันเข้ามาใหม่นะ มันเพิ่งจ่ายแนทมารอบเดียวเอง แต่คือเข้าไปเล่นแล้ว สามสิบกว่ารอบนะ <laughs> โอ้โห ยากุซ่ามาอีกแล้ว โอเค bet สิบจบแล้วนะ ไป bet ยี่กันเลย เออ เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วยนะทุกคน ไหนใครแตกเกมนี้มาบ้าง คอมเมนต์บอกแนทกันได้นะคะ เออ แนทไม่ค่อยถูกโฉลกเลยกับเกมใหม่ๆนี่ น่ากลัว น่ากลัว โอเค มา bet ยี่สิบแล้วนะคะ เหลืออีก ยี่สิบสี่ หมุนสุดท้าย เออ ลองไล่ bet กันไปเลยดูซิว่าจะปั่นเข้า free game เองหรือเปล่า พิจารณาดูกันเองนะทุกคนมาเกมมันเป็นจังใส เออ <laughs> โอเคมา ต่อเลย เหลืออีก สิบสี่ หมุนสุดท้ายแล้ว ยังไงต่อโหไม่มีรายจ่ายเลย ลายไม่สวยเลย เป็นภาษาจีนนะทุกคน อืม นี่ไงตัวคูณถ้าเป็นคนมามันจะเก็บตัวคูณมาข้างล่างนะ โอเค ถ้ามีรายจ่ายตรงแถวไหนอ่ะ มันจะเก็บตัวคูณมารวมกัน แล้วก็จะไปคูณกับรายจ่ายที่เราได้มานะคะ โอเค สวยวาย นี่ไง มารวมตัวคูณกันนะทุกคน เออ แต่ค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากอ่ะ มันต้องสี่ตัวลงมาแบบ เออ ใกล้ๆกันนะ นี่ไง สี่ตัวสวยค่ะ จ่ายต่อไหม ไม่มีตัวจ่ายต่อนะ นี้พกทุนมาที่ แปดพันสามร้อย จะได้กำไรหรือเปล่าเนาะ โอเค scatter ขาดตัวเดียวเองนะทุกคนอู้อันนี้สวยเปลี่ยนเป็น Y Y ได้ใช้ไหมอุ๊ย scatter ขาดตัวเดียวแล้วนะ ดูซิว่าจะลงหรือเปล่า scatter จะลงหรือเปล่า ลงไม่ลง โอ้โห ไม่ลงด้วย อืม เสียดายจังเลย โอเค ไปเพิ่ม bet กันเลยไปที่ bet สามสิบนะคะ ไป bet สามสิบกัน ถ้าแนทปั่นไม่เข้า free game เดี๋ยวจะลองซื้อให้ดูสักไม้หนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ เออ มา สวยมา โอเค ต่อไหมไม่ต่อนะ โอ้โห สวยค่ะ มา คูณหนึ่งแล้ว เห็นไหม มันต้องอาศัยแบบมันตัวจ่ายเรื่อยๆนะทุกคน มันถึงจะคูณเยอะนะ โอ้เกมใหม่บอกแล้วมันน่ากลัวนะ <laughs> เกมใหม่ๆเนี่ยน่ากลัวมากเลย แนทไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่กับเกมใหม่ๆที่เข้ามานะ โอเค มีตัวจ่ายต่อหรือเปล่า โอ้อันนี้ไม่ได้นะโหขวดขั้น เออ อันนี้สวยเปลี่ยนเป็นวายอู้วายสวยจังเลย วายสวยจังเลย โอเค วายจ่ายต่อ อันนี้เก็บคูณห้าลงมาเป็นคูณเจ็ดนะคะ แถวสอง โอเค คูณไป ปึ๊บ ตอนนี้มา bet สามสิบแล้วนะ เหลืออีกสิบสองหมุนสุดท้ายนะคะ เออ ลองปั่นกันก่อน ลองปั่นกันก่อน ก่อนจะซื้อนะคะ เผื่อเข้า free game เองนะ โอ้โห โอเค ไปข้างล่างได้ใช้ไหม โอเค ได้ใช้อยู่ โอเค คูณสองไป โอเค เก็บคูณห้ามาข้างล่าง เออ มาดูซิ มาดูซิ อุ๊ย scatter ขาดตัวเดียวเองทุกคน โอ้ มันเหลี่ยมอยู่นะเนี่ย ไม่ยอมมาสักทีนะ scatter เนี่ย ปั่นมาไล่ bet มาจน bet สามสิบแล้วยังไม่เข้า free game เลยทุกคน โอเค bet สามสิบเหลืออีกสี่หมุนสุดท้ายแล้ว โอเค วายสวย หน้ากากจ่ายต่อ อุ้ย scatter ต้องลงแล้วปะ scatter ต้องลงแล้วปะ ขาดอีกตัวเดียวนะ ตอนนี้ bet สามสิบ โอ้ ถ้า scatter ลงนะบอกเลย สวยเลยนะ bet นี้ โอ้โห ไม่ลงด้วย ไม่ลงนะ เสียดายมากเลย มีกลิ่นแล้วนะ มีกลิ่นเหมือนจะได้ซื้อทุกคน เออ มา สวยค่ะ อันนี้หน้ากากจ่ายต่อ ลุ้นอะไรได้บ้างนี่ อันนี้ไม่ได้ อู้ อันนี้เต็มจอเลยสวยมาก Y ได้ใช้ไหม โอเค Y ได้ใช้อยู่ทุกคน ปึ๊บ โอ้โห ไม่มีตัวจ่ายต่อ โอเค หมดกันไปแล้ว bet สามสิบ ลองไป bet สี่สิบอีกหน่อยมา อีกสี่สิบ เอ้ยสี่สิบ ไป bet ห้าสิบเลย ไป bet ห้าสิบเลย สามสิบหมุน เออ ถ้าบิถ้า bet ห้าสิบไม่เข้านะจะนะจะซื้อ free game สักไม้หนึ่งนะคะ อืม ซื้อให้ดูสักไม้หนึ่ง ถ้าใครชอบแนทก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะให้แนทด้วยนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ มีได้มีเสีย ยิ่งเกมใหม่ๆนี่ตัวดูดเลย โอเคคูณสิบไปดอกนี้ อุ้ย scatter ขอช็อตที่จริงใจสักช็อตหนึ่งได้ไหมโอ้โหเบื้องบ้ามเต็มจอไปดอกนี้อู้ดอกนี้ได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบห้าโคตรสวยเลยโอเคจ่ายต่อไปบึมอู้ my god อู้
俺にかなうわけがない。
ไหลโคตรสวยนี่แหละช็อตที่จริงใจทุกคน big win มาดอกนี้พันสามสิบ โอ้โหโคตรสวยเลยดอกเมื่อกี้นี้เห็นไหมมันต้องจ่ายแบบว่าจ่ายรัวๆนะตัวคูณมันจะคูณไปเรื่อยๆเออเนี่ยสวยนี่อย่างนี้แต่ยังไม่มีตัวคูณตัวคูณยังเบาอยู่โอเคมา โอเคคูณสองไปดอกนี้ เออมาตอนนี้กลับมาเท่าทุนนะ โอเคคูณห้าโอเคสวย สิบเจ็ดเจ็ดสิบ อืมช็อตที่จริงใจ โอเค bet ห้าสิบเหลืออีกสิบสี่หมุนสุดท้ายนะ ถ้าไม่เข้า free game เดี๋ยวแนทซื้อให้ดูสักไม้หนึ่ง ก่อนนอนก่อนนอน โอเคเก้าหมุนสุดท้ายนะคะ อู้สวยอู้สวยมากวายอย่างนี้จ่ายต่อบึ้ม คูณเท่าไหร่คูณสามดอกนี้ได้มาสี่ร้อยสิบสองต่อไหมอู้ scatter ลง bet ห้าสิบทุกคนเอาแล้วกำไรกำไรเหนาะเหนาะ ได้เลิกแน่เลยบอกเลยนะ
やるしかねえ。
เออเข้าเข้า free game bet ห้าสิบนะคนได้มาสิบสองหมุนปะไม่ต้องซื้อแล้ว ไม่ต้องซื้อแล้วไปดูกันเลย ขอดีๆขอสวยๆ โอเคหน้ากากจ่ายนะโอเคเก็บตัวคูณมาก่อนวายได้ใช้ไหมวายได้ใช้ต่อนะ เลิศ โอเคข้างล่างตัวคูณมันจะค้างนะคะข้างใน free game นะ โอ้เสียดาย ยังไงต่อ อุ้ยตัวคูณเห็นไหมมันเก็บตัวคูณลงมา เออ เจ็ดหมุนสุดท้ายโอเคเก็บตัวคูณ ขอสวยๆหน่อยเออขอสวยๆหน่อย โอเค คูณไปเออได้มาร้อยห้าสิบเจ็ด โอเคเก็บตัวคูณลงมาอีก ตอนนี้เหลืออีกห้าหมุนสุดท้ายนะจะเป็นยังไงโอเคอันนี้สวย สวยอันนี้อู้ดอกเดียวได้มาพันกว่าบอกเลยได้เลิกได้เลิก อู้สวยว่ะ
俺に勝てる と思うな。
big win นะทุกคนเออมันต้องอย่างนี้ได้กำไรแล้ว เกมใหม่ก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะ <laughs> พอแตกหน่อยบอกไม่ได้แย่เลย <laughs> เออ ในไลฟ์ไม่ค่อยแตกนะ วันนี้เล่นในไลฟ์มา สามรอบไม่แตกเลย เออมา อุ๊ย แตกในไปเลย อุ้ยเลย เกือบเกือบ เกือบแตกใน โอเค ได้นะได้มาพันหกทุกคน โอเค ขออนุญาตเลิกเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันดูดกลับนะ อย่าไปอยู่นาน โอเคค่ะ วันนี้นัดพกทุนมาที่เท่าไหร่นะ แปดพันสามร้อยป่ะ โอ้โห ได้กำไรมา สองพัน หรือเปล่า สองพัน กว่านะ เออ สำหรับวันนี้นะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะ แนทฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะ อยากเห็นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้าไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ